น้อมกราบหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่อง นี่แหละของดี พุทโธ ยอดคำภาวนาที่พึงทำไว้สม่ำเสมอ หลวงปู่มั่นยืนยัน อานุภาพพุทโธยิ่งใหญ่ ยกระดับจิตใจ ช่วยพาไปเกิดบนสวรรค์ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องบุญกรรม ดวงชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ คนไทยเราได้ยินและรู้จักบทภาวนาพุทโธมานาน แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า บทภาวนาพุทโธนี้เริ่มใช้กันมาตั้งแต่สมัยใด ส่วนตัวผู้เขียนพระศาสนโสพล ก็เริ่มใช้บทสวดภาวนาพุทโธ มาตั้งแต่เริ่มบวชเป็นสามเณรใหม่ๆ เมื่อปีพุทธศักราช 2496 เพราะวัดสายธรรมยุตทั้งหมดนิยมใช้บทสวดภาวนาพุทโธมาตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบัน แต่หลักฐานที่จะยืนยันว่าบูรพาจารย์ท่านสอนสืบเนื่องกันมาตั้งแต่เมื่อสมัยใดนั้น ยังไม่ปรากฏชัด พุทโธนี่น่าจะเกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่สมัยพุทธกาล เพราะพุทโธเป็นคำบาลีซึ่งไม่มีคำไทยปนอยู่เลย หรือถ้าไม่เกิดในสมัยพุทธกาลก็น่าจะเกิดในประเทศศรีลังกาที่เป็นเสมือนปราการอันมั่นคงของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ซึ่งใช้ภาษาบาลีเป็นภาษาหลักในการจารึกพระไตรปิฎกและคัมภีร์อื่นๆ หรือถ้าไม่เกิดในประเทศศรีลังกา ก็คงจะเกิดขึ้นในประเทศไทยแน่นอน อาจจะในสมัยที่พระพุทธศาสนาลังกาวงศ์เข้ามาสู่ประเทศไทยแล้ว ไปมั่นคงอยู่ที่นครศรีธรรมราช เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 17 หรือมิฉะนั้นก็เกิดในสมัยสุโขทัยตอนต้นพุทธศตวรรษที่ 19 เมื่อพ่อขุนรามคำแหง มหาราชทรงอัญเชิญพระพุทธศาสนาลังกาวงศ์จากนครศรีธรรมราชไปประดิษฐานที่สุโขทัย แต่ที่ยืนยันได้ชัดเจนก็คือคำว่าพุทโธนี่เป็นบทภาวนาที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว เพราะปรากฏหลักฐานจากหนังสือมูลกรรมฐานฉบับใบลานเก่า ซึ่งกล่าวถึงปรากฏการณ์ที่เกิดจากการปฏิบัติสมาธิของพระกรรมฐานในสมัยนั้น เช่น ปีติห้า ยุคคนธรรมหก และสุขสมาธิ หนังสือมูลกรรมฐานมีอยู่ที่วัดราชาธิวาสวิหาร สร้างเมื่อจุลศักราช 1023 หรือพุทธศักราช 2204 วัดราชาธิวาสวิหารเป็นวัดกรรมฐานมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ในสมัยที่เป็นวัดกรรมฐานชื่อ วัดสมราย ซึ่งพระสงฆ์สายธรรมยุตคนแรก ก็ถือกำเนิดขึ้นที่วัดแห่งนี้ จึงเป็นธรรมดาที่พระสงฆ์สายธรรมยุตจะนิยมเจริญกรรมฐานด้วยบทภาวนาพุทโธมาตลอดจนถึงสมัยปัจจุบัน บางคนอาจจะคิดว่าการภาวนาพุทโธนี้มีเฉพาะในหมู่พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเพียงสายเดียวเท่านั้น จริงๆแล้วการภาวนาพุทโธเป็นวิธีเจริญกรรมฐานที่พระสงฆ์ไทยปฏิบัติกันมานานแล้ว เป็นแต่เพียงว่าในสมัยปัจจุบันมีวิธีเจริญกรรมฐานในแบบของพม่าเข้ามาหลายรูปแบบ จึงทำให้บทภาวนาเปลี่ยนไปจากเดิม แต่ก็ไม่ใช่ทุกสำนัก เพราะพระสงฆ์ไทยส่วนใหญ่ก็ยังคงนิยมใช้บทภาวนาพุทโธในการเจริญกรรมฐานกันอยู่ทั่วไป การภาวนาพุทโธพร้อมกับกำหนดลมหายใจ การภาวนาพุทโธพร้อมกับการกำหนดลมหายใจ เป็นวิธีเจริญกรรมฐานที่พระสงฆ์ไทยนิยมปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณ คือเมื่อหายใจเข้าก็ภาวนาว่าพุทธ และเมื่อหายใจออกก็ภาวนาว่าโธ ที่เป็นเช่นนี้ก็น่าจะมาจากเหตุผล 5 ประการ คือ 1. เพราะสร้างศรัทธาให้หนักแน่น จึงทำให้จิตใจสงบได้เร็วขึ้น 2. เพราะภาวนาง่ายไม่อึดอัด 3. เพราะเป็นตัวยึดที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจให้อยู่กับที่ได้ง่าย เหมือนเด็กที่ได้ของเล่น ก็ย่อมเพลิดเพลินอยู่กับของเล่นนั้น หรือเหมือนราวบันไดสำหรับเกาะ ตอนที่เรายังขึ้นบันไดไม่ชำนาญ 4. เพราะอานาปานาสติ คือการกำหนดลมหายใจเข้าออก มีผลมาก มีอานิสงส์มาก สามารถใช้ได้ทั้งในขั้นสมถะและวิปัสสนา ยิ่งเมื่อนำเอาพุทโธเข้ามาภาวนาควบคู่กัน พลังแห่งพุทธานุสติกับอานาปานาสติก็ผนวกกัน ก็ยิ่งทำให้จิตใจสงบมากขึ้น 5. เพราะเมื่อภาวนาพุทโธไปได้สักระยะหนึ่ง คำว่าพุทโธที่ผู้ภาวนายึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์จะค่อยๆหายไป จนกระทั่งเหลือแต่การกำหนดลมหายใจเป็นหลัก คล้ายๆกับคำว่าพุทโธเป็นเพียงสิ่งเบิกทางให้ทำงานได้คล่องเท่านั้นเอง เพราะในความเป็นจริง การภาวนาพุทธเมื่อหายใจเข้า และภาวนาโธเมื่อหายใจออก ก็คือปานาสตินั่นเอง อานุภาพของบทภาวนาพุทโธ พุทโธเป็นบทภาวนาที่นิยมกันมากในประเทศไทยตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน เพราะภาวนาแล้วก่อให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมาย เช่น ทำจิตให้สงบ เป็นสมาธิ หรือแคล้วคลาด ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ บางคนนอนทำสมาธิภาวนา จนกระทั่งหลับไปกับพุทโธ หรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนักใกล้ตาย นักปฏิบัติกรรมฐานส่วนใหญ่ก็ไม่ทิ้งบทภาวนาพุทโธ เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตยึดเหนี่ยวอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ได้ตลอดเวลา แม้ตายก็ย่อมไปสู่สุคติ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตเศร้าหมองเสียแล้ว ทุคติก็เป็นอันหวังได้ เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง ผ่องใส สุคติก็เป็นอันหวังได้ ชาวพุทธทั่วไปจึงนิยมใช้บทภาวนาพุทโธในโอกาสและสถานการณ์ต่างๆของชีวิต เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ จิตใจจะได้ผ่องใสไม่เศร้าหมอง อานุภาพของพุทโธนั้น หลวงปู่มั่นเล่าว่า มีพระภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่งมรณภาพ ด้วยโรคท้องร่วงอย่างกระทันหัน ท่านภาวนาพุทโธ พุทโธ แม้ขณะมรณภาพก็ภาวนาพุทโธอยู่ หลวงปู่มั่นตามดูจิตของพระภิกษุรูปนั้น ทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เทศนาธรรมเกี่ยวกับการภาวนาพุทโธไว้ว่า ให้ลูกหลานทั้งหลายจงจดจำคิดว่า โลกนี้เป็นอนิจจังทุกอย่าง ไม่มีอะไรเที่ยงมันไม่มี การทรงตัวโลกนี้ ถ้าเราเอาจิตเข้าไป ยึดถือมันก็เป็นทุกข์ ให้ทุกคนทำกำลังใจแข็งไว้ว่า เราจะไม่ยอมแพ้ความชั่ว จะไม่ยอมให้ความชั่วเข้ามาเป็นเจ้านายหัวใจ เราจะทรงกำลังใจไว้แต่เพียงความดี เมื่อจิตใจมันเข้มแข็งอย่างนี้ ความชั่วมันเป็นเจ้านายไม่ได้ สิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปแล้ว พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าให้ลืมเสียทุกอย่าง ไม่ตามไปนึกถึงมัน มุ่งหน้าเฉพาะความดี ที่ให้ภาวนาพุทโธ ธัมโม สังโฆ นี่ให้นึกถึงความดีอย่างเดียว ไอ้ความที่ไม่ดี อาจแลบเข้ามาบ้าง เป็นของธรรมดา เราก็นึกถึงความดีให้มาก ไม่ตามนึกถึงมัน มันก็ไม่เกาะใจเรา ใจเราเกาะเฉพาะบุญใช่ไหม การปฏิบัติพระกรรมฐานนี่มีความสำคัญมาก เพราะว่าเราทุกคนถ้าก่อนตาย ถ้าจิตจับอารมณ์ที่เป็นบาป อย่างใดอย่างหนึ่งในขณะนั้นแล้วก็ตาย อย่างนี้ตายไปอบายภูมิแน่นอน ถึงแม้จะทำบุญไว้มากสักเพียงไรก็ตาม ต้องไปนรกก่อน เราจะไปสวรรค์ก่อน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่มีชีวิตอยู่ ถ้ามีความฉลาด ถึงแม้ว่าเราจะบาปมาก จะบุญน้อย ก็ควบคุมอารมณ์ที่เป็นบุญไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าทุกคนตั้งใจ ไว้เฉพาะพระนิพพาน ถึงแม้เราจะมีบุญน้อย เราก็สามารถไปนิพพานได้ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ว่า ท่านทั้งหลาย จงอย่านึกถึงความชั่วที่ทำมาแล้ว ความชั่วก็คือบาป บาปก็คือความชั่ว เราไม่ยอมนึกถึงมัน นึกถึงความดีอย่างเดียว ควบคุมจิตให้เป็นญาณให้ได้ทุกวัน ญาณก็ได้แก่ อารมณ์ชิน คิดไว้เสมอว่า เราจะเจริญสมาธิภาวนาได้ทุกอย่างเป็นพุทโธ วันหนึ่งเราสามารถทำได้สัก 10-20 นาทีก็ตาม แม้จะมีเวลาน้อย และถ้าทำได้ให้นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ แล้วภาวนาอย่างนี้ทุกวันจนชิน อย่างนี้เรียกว่าเป็นญาณ ถ้าทำได้แบบนี้ทุกวัน ถึงแม้จะบาปมากขนาดไหนก็ตาม ก่อนตายแทนที่จะเห็นภาพที่เราเคยทำบาป บาปจะเข้ามาไม่ได้ มันมีแต่ภาพของบุญอย่างนี้ไปสวรรค์แน่เป็นอย่างต่ำ การเจริญพระกรรมฐานอันดับแรก ให้ทุกคนกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ หายใจเข้า เวลาหายใจออก รู้อยู่ หายใจออก การภาวนาไม่จำกัด ใครจะภาวนาว่าอย่างไร เป็นไปตามถนัด แต่ว่าก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน เป็นพุทธานุสติ เวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้างก็ตามชอบใจ ถ้าเวลาอื่นไม่มี ก็นอนอย่าลืม ถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ คิดว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า แล้วก็ภาวนา อาจจะภาวนาพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุท หายใจออกนึกว่าโธ สัก 2-3 ครั้งก็ได้ ตามความพอใจ มากก็ได้ น้อยก็ได้ แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วก็ภาวนาพุทโธอีก ทำอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันไหนถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำ วันนั้นรำคาญ ต้องทำเป็นอารมณ์ชิน อย่างนี้ ถือว่าทรงญาณในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว แม้ศีลมันจะขาด มันจะบกพร่องบ้าง ถึงยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปสวรรค์แน่นอน นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ